สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกมฟรีมือถืออีกเกมหนึ่งนะครับผมเป็นเกมแนวคลายเครียดจะเรียกว่าเกมเครียดหรือหัวร้อนอย่างนี้ยังไงดีเนี่ยครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Troll Face Quest นะครับผมหรือชื่อเต็มคือ Troll Face Quest Happy Stickman นะครับผมเกมนี้นะครับผมก็จะมีทั้งใน PC กับมือถือนะครับผมแต่ที่ผมเล่นอยู่นะครับผมก็เล่นในมือถือนะครับผมคุณชอบดูเล่นเกมไหมถ้าอยากจะเล่นเกมกับคุณคุณต้องปิด ทีวีเพื่อเป็นการ แบบเล่นเลเวลต่อไป ยังไงดีถ้าเกิดสมมติคุณไม่รู้นะ อาจจะยังไม่ได้ดูคำข้างบนก็ถือว่าแบบคุณแพ้ไปแล้วถ้าเกิดเราคุณกดอ่ะ นั่นไงครับอันนี้คือประเภทแบบ โอเคปิดก็ได้ครับผมโอเค ผมจะไม่ใช้ตัวช่วยข้างบนนะครับผม The Matrix ก็มาแฮะออฟมอร์เฟียส แล้วถ้าเกิดกดสีฟ้า ยับ ตรง The Matrix กดไม่ได้ แล้วถ้ากดตรงรูปตุ๊กตา เอาประตูล็อกอีก แล้วถ้าเกิดผมหยิบกุญแจ แล้วจะเสียบผ่าตาครับ อะไรวะแล้วเรากดกระถงต้นไม้ ชัดเจนครับ ประตู ชัดเจน แล้วถ้ากดตรงนี้ เรากดอะไรบ้างวะเนี่ย มันเป็นที่ลมควันแน่ๆเลย แล้วถ้าเกิดกดตรงตัวเองอะเฮ้ยเดี๋ยว ผมกดตัวละครตรงหน้ามันเปลี่ยนหน้ากากได้โอ้โห แว่นเรา ซื้อแว่นออฟตัส หน้ากากอย่างเงี้ย <laughs> ใช่เลย ว่าแล้วมันต้องอย่างงี้ซัมติง แก๊ส ทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ย กดตัวเองก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกดตรงครบปุ๊บ เฮ้ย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 อย่าบอกว่ายิง กดเมฆก็โดน What เฮ้ยเฮ้ย คลิปจะบินไหมเนี่ย อันนี้กระทิงเหรอ จะไป มีไอ้ที่ เหมือนเป็นอะไรที่แบบรูดอะไรสักอย่าง ผมเห็นนะ กดรูดปุ๊บ ชัดเจนครับ อันนี้ไม่หัวเราะเท่าไหร่อันนี้ง่ายๆต่อครับ ส่วนอันนี้ เยงกระทาเหรอ ต่อไปเดี๋ยว หยิบมานี่ นี่เอามั่งเลยนี่ให้มันรู้ซะบ้างกดล็อกเฮ้ยหลัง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  เฮ้ยมันจะโดนแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงธงใช่ไหมเอา คอนมาจากไหนวะ เอ้ยอ่ะแล้วถ้าเกิดอยู่ตรงนี้อ่ะ มาดิ จีตามหลังไหม จีอยู่ตรงนี้อ่ะ นั่นไงอ่ะยอมโดนก็ได้อ่ะหวังว่าคงจะเป็นอย่างนั้น กดเข้าไปเรื่อยๆ อ่ะ ฮะ โอ้โห คุณหลอกดาวปัดโท โอ้ทำไมไม่ ทำได้ยังไงวะเนี่ยคุณสร้างเกมนี่ปัดโท ผ่าน กดรูปโทเฟส10 ครั้งเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วกดโทเฟสอีกอันหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9คืออะไรวะ อ้าว ผมกดไอตัวอักษรโดน เฮ้ย ว่าแล้วเกมมันหลอกดาวอันนี้คือผมเล่นมือถือนะไม่มีรูปแบบคลิกเมาส์เลยอะ เลื่อนแป๊บหนึ่งดิเดี๋ยวมันต้องมี something นั่นไงกดหินปุ๊บโดนทับปั๊บ มีอะไรปุ่มแผ่นบนไหม เอา กดหยุดเหรอแล้วถ้ากดหยุด ไม่ใช่แล้ว เอาเฮ้ยยังมีต่ออีก เนาะ มันยังไงต่อ ผมกดเลื่อนนะใช้นิ้วเลื่อน กด ต่อไปเหรอ next level ใช่ไหม นั่นไง next level โอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยาก กดรูป หลบซ้ายหลบขวา โอเคอันนี้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ผมไม่ใช่ตัวช่วยแม้แต่นิดเดียวนะ เฮ้ยกดยิง ไม่ทัน มา มันต้องมี something แหละ เนะเอานั่นไงว่าแล้ว ยังไม่ทันกดยิงเลยนะคือกดตรงปุ่ม <laughs> กดยิงมันหลอกดาว จอไปปุ่ม3ปุ่ม เอาตายเรียบร้อย ไอหินข้างบนนี้มันต้องมี something แหละกดรูปตัวเองไม่ได้ ไอหิน ดูมันทำดูมันทำ กดไปเรื่อยแต่มันจะเหลือหนึ่งขีด เกือบไปแล้วเมื่อกี้เร็วไปหน่อย โอเครอจังหวะก่อน อันนี้ไม่พลาดอันนี้ไม่พลาดนะไม่พลาดไม่พลาด เล่นแบบเต็มๆนะครับผม5 4 3 2 1นั่นไงว่าแหละ โอเค ไงดีวะเนี่ย โอ้ อีข้างบน กดตัวไหนดีวะเนี่ยอ่ะดื่มน้ำนี่ปึ๊บ อ่าน ไม่ได้ช่วยเลย แก้วขวาอ่ะเอาเข้าไป สองอันนี้คงไม่ work แน่นอน งั้นก็มันต้องมี something แหละสักอันหนึ่ง โอ้ Chainsaw Man โอ้โหโทแมนโชซอเฮ้ยเดี๋ยวปุ่ม นั่นไงเห็นปุ่มข้างบนแหละ โอ้โห ทำไม่ได้ กดลูกโทเฟส10 วินาที1 2 3 4 5 6นี่ อีกอันหนึ่งหายไปไหน นั่นไงว่าแหละ ดีนะที่มันมีรูปโทเฟส กดได้ครับผม <laughs> ส่วนนี้ปุ่มเหรอ เอา อ๋อมันมีกดปุ่มบนประโทผมลืมดูไม่ได้แกล้งครับผมลืมดู กดโดดนี่แน่ โดดเอา มันต้องกดเร็วๆอย่างนั้นเหรอ โอ้ย โดด โดด อีกนิดเดียววัดโธ่ เฮ้ย ความ นั่นไง ดูครับดูมันทำ โดด โดดไอ้ โดดทำไมมันต้องใช้โคดแบบนิดเดียววะเนี่ย ยังไม่ทันถึงขอบเลยปะโท โดด ไอ้เอา ไอ้ข้างบนไม่ต้องกดหรอ ถามจริง เอาไหมเอาไหม โดดแค่หนึ่งครั้งอะ สองครั้งอะ และอันที่สามไม่โดดอะไม่โดด นั่นไงไม่โดด <sighs> พอยังชั่ว เหลืองแดงเขียวเหลือง เหลืองแดงเขียว เอา กดตัวเองได้นี่หว่าปะโท เกือบไปแล้ว ว่าแล้ว กดตัวเอง ส่วนนี้สายไฟเหรอ part ที่หนึ่งคือปิดใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมเปิดก็มันต้องสะกดจิต เดี๋ยวอย่าบอกว่ากด ตัวเองไม่ได้ กดทีวี เฮ้ย ไหนชอบเกมไหม ถ้าอยากจะเล่นเกมกับนายน่ะ ไม่ จบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแค่เนี้ยโอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมบอกตรงนะคือมันจะมีภาค2นะภาค1อันนี้คือเล่นแบบให้ดูเต็มๆนะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับผมโอเคก็ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปมานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปนะครับสวัสดีครับ